สายเกมเมอร์
พ่อหนุ่มจ๊ะเอาขนมไหมจ๊ะซองละ20 บาทเองจ้ะไม่แพงเลย
คุณครับผมอยากได้เครื่องที่มันเล่นเกมแล้วมันไม่สะดุดอะไหลลื่นอะมีไหม
งั้นเครื่องนี้เลยค่ะนี่สายเกมเมอร์ใช้กันเยอะเลยค่ะ
เฮ้ยพ่อหนุ่มจ๊ะนี่ป้าให้6 200หนึ่งเลยเอาไหมป้าแถมให้เลยจ้ะ นะช่วยป้าซื้อหน่อยเถอะป้าอยากขาย
โอ้ยป้า ผมไม่กินขนมแล้วก็ไม่เอาด้วย นี่มันร้านขายโทรศัพท์นะป้าจะมาขายสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ได้ไงเรา
จ้าจ้าไม่เอาก็ไม่เอา
เครื่องนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ
ขนมจ้าขนมไหมจ้า
คุณฉันต้องขอโทษแทนคุณป้าด้วยนะปกติเนี่ยเขาไม่เข้ามาขายในร้านหรอกค่ะแต่วันนี้แกคงขายไม่ได้แกก็เลยเข้ามาขายในร้านอ่ะ
ผมว่าคุณติดป้ายไว้ก็ดีนะครับจะได้ไม่รบกวนลูกค้าคนอื่นเขา
แล้วนี่คุณลูกค้าจะรับเครื่องไหนดีคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้า
คุณ เดี๋ยวผมว่าผมค่อยมาซื้อวันหลังแล้วกัน
อ้าวอ้าวอ้าว คุณลูกค้า โอ้อะไรเนี่ยอุตส่าห์เอามาเรียงไว้ตั้งนานสุดท้ายก็ ไม่ซื้อซะงั้นเก็บลงตู้ก็ได้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เอามาวางไว้5เครื่องไม่ใช่หรอทำไมเหลือ4อ่ะ ไอหัวขโมย
ขนมจ้าขนม พ่อหนุ่ม ขนมล้างปากสักหน่อยไหมจ้าห่อละ20 บาทเองจ้า
ไม่เอาครับ
เอาหน่อยนะ
ไม่เอาครับป้าผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ
ไม่เอาเหรอ
ครับ
ไปละ ขนมจ้าขนมไหมจ้า
คงใช้วิธีนี้สินะ ถึงไม่มีใครสงสัยเนี่ย
นี่ไอหัวขโมย เอามือถือฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
มือถืออะไรเมื่อกี้ที่ผมออกจากร้านอ่ะผมก็มาตัวเปล่า
โจรที่ไหนมันจะยอมรับว่าตัวเองเป็นโจรฮะ ของซื้อของขายขโมยกันหน้าด้านๆแบบนี้ได้ไงฮะเอาคืนมา
ผมไม่ได้เป็นโจร นี่ ผมเป็นตำรวจ แล้วโจรตัวจริงอ่ะ นู่นไปนู่นแล้ว
ขนมจ้าขนมห่อละ20 บาทจ้า
เอ้า แล้วทำไมคุณตำรวจไม่ไปตามจับโจรล่ะคะมายืนเปลืองภาษีประชาชนทำไมตรงนี้
นี่คุณ ผมจะทำอะไรเนี่ย ผมก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน ถ้าจับใครสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย แล้วไม่มีหลักฐานอ่ะ เราจับเขาได้ยังไง ผมว่าผมเสียเวลาคุยกับคุณมากละ
เอ้าเอ้า ไงดีวะ ตามป้าไปก่อนแล้วกัน
คิดตังค์ครับผม เอ้า เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยหายไปไหนวะ
ทั้งหมดก็50 บาทจ้ะ
พอดีกระเป๋าตังค์ผมหายครับคุณ
นี่กระเป๋าตังค์หายหรือคิดจะเบี้ยวฮะกับอีกแค่ก๋วยเตี๋ยว50 บาทเนี่ยคิดจะโกงอีกเหรอ
ผมไม่ได้โกงจริงๆกระเป๋าตังค์ผมหายครับคุณ
น้อย
แม่ค้า ผมจ่ายให้เอง
ถือว่านายโชคดีไปนะจะได้ไม่ต้องล้างจานชดใช้อ่ะ
นี่คุณเป็นใครอะครับคุณจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวแทนผมทำไม
เอาเป็นว่าผมรู้แล้วกัน ว่าใครเป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์คุณไป ตอนนี้ผมจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้ละ เดี๋ยวผมขอเชิญคุณไปเป็นพยานแล้วกันนะ ไปรีบตามมาเดี๋ยวไม่ทัน
ได้ครับ
ไหนดูซิ ในกระเป๋ามีเท่าไหร่นะ โห เห็นหน้าอ่อนแบบนั้นก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย เยอะมาก ก็ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เอ้า แล้วกระเป๋าตังค์มาอยู่ในมือฉันได้ไง ช่างมันเถอะฉันต้องรีบหาเงิน ขนมจ้าขนมขนมไหมจ้าหนูขนมไหมจ้าถุงละ20 บาทจ้า ขนมไหม หนูขนมไหมจ้าถุงละ20 บาทเองแบบไม่อ้วนก็มีนะจ๊ะ อ่ะนะช่วยป้าซื้อหน่อยสิ
โอ๊ยไม่เอาป้า ไปไกลๆเลยแบหนูต้องการสมาธิ
ก็ได้จ้ะ
จับได้คาหนังคาเขาเลยนะป้าขี้ขโมย
อะไรอ่ะป้าไม่รู้เรื่องนะ
อะไรกันอีกเนี่ย เฮ้ยโทรศัพท์ฉันนี่นี่ป้าขโมยโทรศัพท์ฉันเหรอเอามันนี่เลยนะ
ฮะ ป้าไม่ได้ขโมยนะ
แล้วกระเป๋าตังค์ผมล่ะเอาคืนมานะ
พ่อหนุ่ม
5 บาท
เอ้า
นี่ไง ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดเลยนะป้า
มือถือฉันด้วยเอาคืนมา
โทรศัพท์อะไร ป้าไม่ได้เอาไปนะ แล้ว นี่ป้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ฮะ ป้าต้องหาเงินขายของไม่ใช่เหรอ
นี่ป้า จะเล่นละครอะไรอีก ป้าขโมยของเข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องไปโรงพัก ไป
เอ้ยป้าไม่ได้ขโมยนะขโมยเหรอ ไม่นะป้าไม่ได้ขโมย ป้ามาขายของลูกชายป้ารออยู่
นี่ป้ามีลูกใช่ไหม งั้นก็ดีเลยงั้นก็บอกลูกป้าเลยว่าให้ไปเยี่ยมป้าที่คุกอะ
แต่ว่าลูกป้าเขาป่วยอยู่นะ เขารอป้าอยู่ป้าต้องรีบกลับไปหาเขา
นี่ป้าจะให้เหยื่ออย่างพวกเราเนี่ยเชื่อคำพูดโจรอย่างป้าเหรอ
ก็ถ้าหนูไม่เชื่อ ก็ตามป้าไปได้นะเขารอป้าอยู่จริงๆ
ผมว่าผมไม่ไปอ่ะแค่ผมได้กระเป๋าตังค์คืนผมก็พอใจละ
เอาเฮ้ย แล้วค่าก๋วยเตี๋ยวล่ะเฮ้ย นี่ทุกคน ผมว่าไปให้มันจบๆดีกว่า แล้วผมจะได้จับป้าเข้าคุก แล้วก็จะได้รู้ด้วย ว่ามันจริงไหม ไปป้านำไป เฮ้ยไม่ต้องเก็บมาป้าไป
หลังนี้ละจ้าบ้านป้า มิง แม่กลับมาแล้วนะลูก
อย่าบอกนะ ว่าคนในรูปคือลูกชายป้า นี่ลูกชายป้าเขาตาย
ไม่เอาไม่ต้องพูด ผมว่าป้าเขาป่วยจริงๆแหละ
ใช่ ลูกป้าเขากำลังป่วย เขาก็เลย ปากซีดหน้าซีดแบบเนี้ย
ป้าเขาป่วยจริงๆค่ะ เขาเป็นอัลไซเมอร์ มีบัตรผู้ป่วยด้วยนะคะ
อัลไซเมอร์เหรอ งั้นก็แสดงว่าป้าเขาไม่ได้แกล้ง แต่ว่าหลงหลงลืมลืมจริงๆ
โอ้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  ลูกแม่ อาการเป็นยังไงบ้างลูก อะไรนะ ไม่เจ็บแล้วเหรอ อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหม ดีแล้วล่ะลูก
คุณตำรวจคะ ฉันไม่เอาเรื่องแล้วล่ะค่ะ แค่ฉันได้มือถือคืน ฉันก็พอใจแล้ว
ฉันรู้นะว่าเธอสงสาร แต่ว่าการที่ป้าเขาไปขโมยของเพื่อที่จะเอาเงินมารักษาลูกเนี่ย มันผิดนะ ถ้าปล่อยให้ลอยนวลแบบเนี้ย ถ้าเกิดวันหนึ่งป้าเขาจำได้ขึ้นมา ว่าต้องไปขโมยของเพื่อที่จะเอาเงินมารักษาลูก ทุกคนก็เดือดร้อนกันไปหมดสิ
แต่ว่า ถ้าเราไม่เอาป้าเขาเข้าคุก แต่ว่าเปลี่ยนไปเป็นหาที่รักษาให้ป้าดีๆ มีคนดูแล มันจะไม่ดีกว่าเหรอฮะ
ฉันเห็นด้วยนะ คุณตำรวจคะ ฉันไม่เอาเรื่องป้าเขาแล้วค่ะ
เอางี้นะครับทุกคน กฎหมายเนี่ย ก็ต้องให้เป็นไปตามกฎหมาย ส่วนป้าป่วย เราก็แค่ไปรักษาครับ ป้าครับ อยากพาลูกชายไปรักษาไหม
อยากค่ะ ป้าอยากมีเงินรักษาลูก แต่ว่า ไม่มีใครช่วยซื้อของป้าเลยอะ
คุณป้าเขาคงลืมว่าขนมพวกนั้นมันหมดอายุแล้ว ก็เลยไม่มีใครซื้อ เลยต้องขโมยของคนอื่น น่าสงสารจริงๆค่ะ
ป้าครับ เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกชายป้าเนี่ยไปรักษาเอง ป้าไปกับผมนะ
จริงเหรอคะ คุณจะช่วยลูกป้าจริงๆเหรอคะ
ครับ ไปกันครับป้า
ไปไปค่ะไปไปกันนะลูกนะมีคนใจดีมาช่วยแล้วไปลูก ไปไปไป